สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมถ่ายไว้เมื่อเช้านี้เองครับ เช้าวันที่ 21 กันยายน 2564 นะครับ ต้องเว้นวรรคนิดนึงเพราะว่าไม่แน่ใจวันที่ 21 ไหม 21 ครับ 21 จริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เอาสวนครัวเล็กๆมาให้ชมเฉยๆครับนะ เป็นบวบหอมครับสองลูกใหญ่ๆนะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับนะแถวบ้านเอาไว้ทำแนวครับไว้เฮ็ดแนวนะอันนี้ก็เป็นค้างถั่วพูนะครับค้างถั่วพูข้างล่างนี่กินบ่ได้นะครับนะแมวครับ <laughs> เป็นลูกแมว บ้านผมเลี้ยงแมวนะครับผม อย่างที่บอกไว้นะครับ ผมจริงๆแล้วที่ผมทำคลิปลง YouTube เนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปหวยหรอกเนาะแต่ว่าเราก็พอมีวิชานะครับ มีข้อสงสัยเป็นความขี้สงสัยเนาะก็เลยนำมาทำหวยลงอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับนะทำไปทำมามันเลิกทำไม่ได้ จริงๆแล้วผมมีคอนเทนต์เยอะแยะเลยนะครับ ที่จะทำคลิปอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ แต่ว่าทำไปทำมามันทำหวยไว้แล้วมันลงไม่ได้นะครับ <laughs> ตกกระไดพลอยโจรนะครับ จริงๆผมก็ทำสวนครัวเป็นปกติทุกวันนะครับก็เลยนอกจากเรื่องหวยผมก็อยากนำเสนอเรื่องอื่นด้วยนะครับนะมีคอนเทนต์อื่นเยอะแยะเลย แต่ว่าที่ได้รับความสนใจเป็นที่ได้รับความสนใจก็เป็นหวยนี่แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นเลยลงเรื่องตัวเลขเรื่องแนวทางการซื้อลอตเตอรี่เป็นหลักนะครับนะวันนี้ว่างก็เลยมาเล่นกับน้องแมวไม่ใช่วันนี้วันเดียวว่างทุกวันนะครับ <laughs> เล่นด้วยทุกวันนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านครับ เป็นตอนเข้ามาอยู่แรกๆเนาะตอนซื้อแรกๆก็จะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน ตอนนี้ผมทำเป็นแปลงผักแล้ว <laughs> นะครับ ก็จะปลูกถั่วพูปลูกบวบหอมนะครับ ปลูกกุ้ยช่ายถุงกระสอบปุ๋ยนี่ก็จะเป็นกระชายนะครับ กระชายที่อยู่จากตู้เย็นนี่แหละนะครับ ผมก็จะเอามาปักลงนั่นแหละ แล้วก็คอยเก็บกินนะครับ ได้กินตลอดทั้งปีครับ กระชายปลูกได้ตลอดทั้งปี ส่วนแมวนี่ก็ออกลูกตลอดทั้งปีครับ <laughs> นะเลี้ยงแบบนี้ครับ เลี้ยงไปปล่อยนะครับ ไม่ได้เลี้ยง แต่ก็อาหารก็รู้อยู่นะ <laughs> นะนี่กำลังเล่นกันเชียวนะครับผม โอเคครับผมแวะมาทักทายเฉยๆ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ เป็นมะเขือเทศที่ จากร้านส้มตำ กินแล้วผมก็ กินส้มตำเสร็จก็สาด <laughs> มันก็จะได้ผลผลิตออกมาอย่างนี้นะสาดลงแปลงผักเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมอยากแบ่งปันเรื่องราวอื่นๆบ้างนอกเหนือจาก เรื่องแมว <laughs> นอกเหนือจากเรื่องหวยนะครับนะ ก็จะเห็นผมลงคลิปสวนครัวบ้าง คลิปทำกับข้าวบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าคลิปหวย โอเคครับผม
And อืม
ต่อจากนี้ก็จะเป็นมีคลิปแมวบ้างนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน <laughs> เป็นการผ่อนคลายของผมนะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบก็ ฝากดูด้วย ฝากชมคลิปด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านใด รอชมคลิปหวยอย่างเดียวก็ ข้ามคลิปวิดีโอพวกนี้ไปเลยก็ได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับผมนะ ก็เล่นกับน้องแมว นี่ก็ชอบให้ เกาพุง นะครับ เจอหน้าไม่ได้ก็จะล้มลงนอนกับพื้นอย่างนี้แหละ แล้วก็ให้เกานะครับผม ก็กลายเป็นทาสแมวโดยปริยาย นะครับผม ผมก็จะทิ้ง คลิปไว้อย่างนี้นะครับเนาะก็ รับชมคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็ จะไม่บรรยายแล้ว ให้ดูคลิปน้องแมวทิ้งท้ายแล้วกันนะครับผม เจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากขาดตกบกพร่องประการใดหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยตรงนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ